เรื่องต่อไปครับจะพาไปคุยกับยายแป๊ดวัยเจ็ดสิบปีนะครับที่อดีตเนี่ยเป็นข้าราชการครับเกษียณอายุออกมาแก้เหงาด้วยการขายไข่เจียวทรงเครื่อง ทอดสดใหม่พร้อมข้าวขายกล่องละยี่สิบห้าบาทและมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันเกิดทานฟรีขายที่จังหวัดพิษณุโลกครับ นี่ครับคุณยายแป๊ดหรือคุณธัญพัฒน์เพ็งเมืองนนท์วัยเจ็ดสิบปีเจ้าของร้านข้าวไข่เจียวเครื่องแน่นกำลังผัดไข่ด้วยความกระฉับกระเฉงลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาจึงขายราคาไม่แพงเข็นรถมาขายบริเวณสี่แยกวุ่นวายถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองคุณยายแป๊ดเคยรับราชการทำงานอยู่เทศบาลเมื่อเกษียณเกิดความเหงาครับเลยออกมาขายข้าวไข่เจียวดีกว่าขายมาได้ห้าปีแล้วไข่ไก่ที่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สามข้าวไข่เจียวหนึ่งฟองขายกล่องละยี่สิบห้าบาทเลือกใส่เครื่องได้สามอย่างข้าวไข่เจียวสองฟองกล่องละสามสิบห้าบาทเลือกใส่เครื่องได้ห้าอย่างส่วนไข่เจียวทรงเครื่องที่ทำเป็นกับข้าวใช้ไข่สองฟองไม่มีข้าวใส่เครื่องได้ห้าอย่างราคาสามสิบบาทส่วนข้าวเปล่าใส่ไข่สองฟองก็มีกล่องละยี่สิบห้าบาทเครื่องที่ให้เลือกก็เช่นชะอมดอกสโหนไส้กรอกปูอัดหมูสับหอยแมลงภู่กุนเชียงสาหร่ายเรามาคุยกับคุณยายแป๊ดกันเลยครับ สวัสดีครับยายแป๊ดครับ ขอถามก่อนเลยครับว่าทำไมถึงตัดสินใจมาขายข้าวไข่เจียวทรงเครื่องครับ
ที่ตัดสินใจเพราะเส้นนี้เป็นเส้นนักเรียนนะคะแล้วเราก็มันเป็นอาหารที่แบบสะดวกกับเด็กเราถึงคิดขายตรงนี้
แล้วทำไมถึงขายเฉพาะไข่เจียวครับ
เพราะเป็นคนชอบไข่ด้วยแล้วมันก็สะดวกกับการที่เราอายุมากแล้วไปขายอย่างอื่นมันก็ไม่สะดวกอะลูกขายอันนี้มันสะดวกกว่าแล้วเด็กๆก็ชอบแล้วมันทำสดเรานี่ของนี่สดทุกวัน
เครื่องที่ลูกค้าชอบกันมีอะไรบ้างครับ
ที่ชอบชอบก็จะมีชะอมสโหนหมูสับปูอัดแล้วก็กุนเชียงตอนนั้นก็ทั่วๆไปอะลูก
ยายแป๊ดรู้สึกยังไงบ้างครับที่ยังมีงานทำหลังเกษียณ
กลับมาไม่รู้ทำอะไรเพราะเส้นนี้ดูแล้วไม่มีใครขายข้าวไข่เจียวเราก็ต้องขายดีกว่าเนาะดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
หากใครมีโอกาสไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับอย่าลืมไปแวะร้านไข่เจียวเครื่องแน่นๆของคุณยายแป๊ดขายอยู่ใกล้สี่แยกวุ่นวายเบอร์ติดต่อก็ตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ทอดไข่เจียวพี่ทำเก่งมาก แต่ทอดทิ้งพี่ทำไม่เป็นจริงๆอันนี้ไม่เน้นของจองอันนี้เน้นชีวิตจริง เช่นเคยครับช่วงท้ายรายการของเรานะครับเราขอมอบกิฟต์เซ็ตผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้กาแฟก้นบาทคาเฟ่วัดวิมลนิวาสจังหวัดร้อยเอ็ดไปใช้กันเลยครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมกับรายการทำดีรวยได้ครับกับผม gunnapat เช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ